สวัสดีครับ AwakenFirsto ฮะ วันนี้อยากจะพูดเลยจริงๆว่ามันมีของใหม่แล้วก็เอ่อเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆนะฮะ ก็รวมทั้งถึง ห้องฝึกนะครับ ที่เราจะสามารถเข้าไปอยู่ในยานด้วยกันกับเพื่อนเนี่ย แล้วเข้าไปตีกันเองเพื่อความแบบสะใจเมามันกันแน่นอนฮะ แล้วก็หรือว่าอยากอยากจะไปลองอาวุธในห้องนั้นก็ได้นะฮะ รวมถึง private lobby ครับ private lobby ก็เราก็จะมากดเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปฮะ เราก็จะมี เขาก็จะใส่เป็น message of the day ก็จะเป็นอบอกว่ามีข่าวนู่นข่าวนี่อะไรพวกนี้เวลาเรากด เอจะไป จะไปยานจะไปแต่งตัวอะไรเงี้ยครับ งั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปอ่าน patch ทั้งหมดที่มีนะฮะ ก็ช่วย subscribe แชร์ไปให้ brother คนอื่นด้วยนะครับ patch สามจุดศูนย์ ครับ อย่างแรกเลย gameplay กับ balance นะฮะ ก็คืออย่างแรกคือเวลาเรา mark ฮะเขาจะทำให้ไอสิ่งที่มันไม่ควรจะจะได้ mark เนี่ยเอาออกไป ฉะนั้นบางทีเวลาเคยเรากด mark นะฮะมัน มันจะ mark แบบมั่วๆผิดที่ที่เราไม่ต้องการอะไรเงี้ยฮะ ต่อไปครับ อันนี้ฟังดูดีมาก Power Fist นะฮะ หมัดของ Assault กับ Bulwark ครับ ก็คือเวลายิง เวลาชาร์จแล้วนะมันต่อยแรงขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวานผมเพิ่งเลยว่าไอ้หมัดนี่ไปถึงสีทองนะแต่คือ อ ผมรู้สึกว่ามันอ่อนมากต่อยประมาณ แปดหมัดไอ้ตัว Warrior ยังไม่ตายเลย ผมยังแบบรู้สึกแบบ ข้องใจแต่นี้เขาจะทำให้มันแรงขึ้นนะครับ ต่อไปฮะ Heavy Plasma ผมฟังหลายคนเหลือเกินว่ามันเป็นปืนที่กากจริงๆนะฮะ ก็คือตอนนี้นี่ Heavy Plasma เขาได้เปลี่ยน ให้มีลูกกระสุนมากขึ้น ห้าลูกนะฮะ แล้วก็สามารถยิงกระจาย ใหญ่ขึ้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไอ้ปืนเวลาชาร์จเนี่ยมันหนึ่งมันชาร์จนานสองมันร้อนโคตรร้อน เขาลดจากความร้อนจากห้าสิบเป็นสามสิบนะฮะ แล้วก็ ยี่สิบเป็นสิบห้าสำหรับปืนที่ไม่ยังไม่ชาร์จนะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage ขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปครับ ยาครับ เวลาเราเติมยาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราเติมยา แทนตอนที่มันมีเลือดขาวฮะ ก็คือมันก็จะเติมยาปุ๊บมันก็มันก็จะวิ่งเข้าเลือดขาวให้ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย มันจะเติมยาปุ๊บแล้วเลือดขาวเนี่ยมันก็จะดันเลือดขาวขึ้นไปอีก ซึ่งสามารถทำให้เรามีเลือดกลับมาได้มากขึ้น อันนี้ต้องเอ่อฝึกทำนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญ ต่อไปครับ ปืนของ Tactical ที่มันยิงลูกระเบิดได้นะฮะ ต่อไปจะหยิบกระสุนจากกล่องที่เก็บในตามแมปได้ แต่ไอ้กล่องที่เก็บได้เรื่อยๆเนี่ย ไอ้กล่องใหญ่เนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่ได้รีกระสุน จากของปืนระเบิดนะครับ ต่อไปครับแคมเปญฮะสำหรับคนที่อยากจะเล่นแคมเปญยากขึ้นนะฮะในระดับเนี่ยสองเนี่ย เขาจะทำให้ศัตรูมัน เขาเรียกว่าอะไร บุกน้อยลง นะ ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมามาดุมากมากเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ส่วน เขาจะทำให้ ชีวิตของเราน้อยลงนะฮะเพราะว่าเขาได้ปรับ เอ ไอ ให้ ทำอะไรมากขึ้นดีกว่าแบบด่านที่มีที่เราต้องป้องกันเสาไงฮะไอไอหุ่นอีกสองตัวแม่งไม่ช่วยยิงเลยถูกไหมคือเขาก็จะปรับหุ่นให้ ช่วยยิงแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ช่วยจนถึงที่จะแบบว่าแบกเราชนะเกมได้เข้าใจนะฮะก็คืออย่างน้อยเนี่ยมันมีประโยชน์มากขึ้นดีกว่าแทนที่เราจะต้องแบบว่าเออแม่งไม่ทำเชี่ยอะไรเลยคือกูต้องยิงอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคือมันก็จะช่วยมากขึ้นนะครับก็คือนี่สำหรับในแคมเปญนะครับใน พี วี อี Mode นะใน Operation Mode เนี่ย ก็ ไอพวก Chaos นะฮะเขาก็จะลดจำนวนนะฮะไอพวกตัวแซงโกแซงโก ที่มันมีโล่ครับ แซงโกที่มีมีโล่เนี่ยเขาจะปรับให้มันโผล่ขึ้นมาใน map เนี่ย จากสิบตัวเป็นสี่ตัวนะครับ ซึ่ง รวมถึงทั้งไอ ไอตัว sniper ของมัน ก็คือจะลดจาก สิบเป็นสามตัวครับ ต่อไปครับใน map หนึ่งเนี่ยเขาจะลดแซงโกที่อยู่ใน ใน map เนี่ยนะฮะจากสามสิบตัวเป็นยี่สิบตัว ซึ่งพูดตรงๆว่าเวลาเราเล่นสู้กับ Thousand Sons เนี่ย มันอ่า <laughs> มันไม่ได้เยอะอย่างเดียวอะมันเยอะแล้วอึดด้วยใช่ไหมครับ อ่า มัน <laughs> ไอตัวโดยเฉพาะตัวมีโล่อย่างเงี้ยคือฟันแม่งไม่รู้กี่ทีกว่ากว่าโล่มันจะหลุดแล้วถึงจะฆ่ามันได้คือมันมันลำบากเวลาเล่นกับ Thousand Sons นะ ต่อไปครับ เขาก็จะลดจำนวน ไอตัว Rubric Marine นะฮะไอตัว ก็เหมือน Warrior ฮะที่มันถือ bolt gun ก็คือปืนกลนะครับ จากแปดลดไปเหลือเป็นห้าซึ่ง มันจะทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะสามตัวนี่ก็คือต่อไปครับไอตัวที่มันมีที่มันพ่นไฟได้ ตัวที่พ่นไฟได้เนี่ยก็คือลดจากสี่ตัวเหลือสามตัว <laughs> อันนี้ถือว่าช่วยมากจริงๆเลย ต่อไปครับ จุดนี้ ก็น่าสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ perfect parry นะฮะ perfect parry ตอนนี้เวลา perfect parry ตัวแมงกิกี้ที่มันกระโดดมาหาเราอะฮะ ก็ตอนนี้เขาจะให้เกราะแล้วครับ เพราะปกติเราฆ่าแมงกิกี้เราไม่ได้เกราะใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยเราเอ่อ perfect เอ่อ parry แมงกิกี้เนี่ยเราจะได้เกราะแล้วครับ ก็คือจะทำให้มีชีวิตอยู่ หรือว่าชีวิตสบายมากขึ้น แล้วก็ นะผมคิดว่าจุดนี้มันดีมากจริงๆครับ ต่อไปครับ อาวุธที่มันเป็นบล็อกกับประดาบนะฮะ เขาจะเปลี่ยน จาก สามสิบ frame window ที่จะ perfect parry นะฮะ เหลือ ยี่สิบ frame เอ่อ frame <laughs> frame เอ่อ window นะครับ เพื่อที่จะให้มัน balance มากขึ้น ต่อไปครับ Assault Class ใน Operation Mode นะครับ เวลา ground pound คือกระโดดทุบลงมานะฮะ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ไอคนที่เล่น Assault เก่งอยู่แล้วนี่คือคงสะใจมากขึ้นแน่นอนฮะ ต่อไปครับ Armor Boost เวลาเราวิ่งใน map เนี่ย แล้วเราเจอ Armor Boost ที่อยู่ใน map เนี่ย บางบางทีเนี่ย แม่งมีแบบ โอ้โห แทบทุก crate เลย กระสุนก็ไม่มียาก็ไม่ให้ อะไรเงี้ย ตอนนี้เขาจะลด Armor Boost ลงมานะฮะ จาก สามสิบวิให้กลายเป็น หกสิบ วินะฮะ เราเราจะมี chance ที่จะไม่เจอ Armor Boost ก็ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีอีกจุดหนึ่งฮะ เพราะบางทีเข้าไป Armor Boost แบบว่าเฮ้ยกูไม่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้นะเว้ย อะไรเงี้ย ต่อไปครับ พี วี พี ครับ จะแก้ spawn kill นะฮะ ก็คือจะทำให้ spawn kill ยากขึ้น ต่อไปครับ เขาจะแก้ Vanguard ครับ Vanguard นี่คือปกติถ้าเล่น พี วี พี เนี่ยคือมันจะยิงจึ๊กเข้ามาปุ๊บเนี่ยตัวเราแม่ง stun ทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ตาย คือพูดง่ายๆคือถ้าอยู่โดน Vanguard ดีดตัวเข้ามานี่คือตายแน่ๆ คือถ้าไม่ใช่ Bulwark Bulwark ก็ตายอะผมว่าผมจำถ้าจำไม่ผิดอะแม่งแบบ โดนทีเดียวตายครับต่อไปเขาจะทำให้มันแค่ เอ่อ stagger คืออึกอักอึกอักนิดเดียวนะฮะ แต่คือเอ่อแต่อาจจะ slow นิดนึง แต่ไม่ถึงกับขั้น stun โอเคนะฮะ อันต่อไปครับ เอ่อเราจะมาพูดถึงว่าเขาปรับ เอ ไอ ว่าทำอะไรได้บ้าง เอ ไอ เนี่ย อย่างแรกครับมันจะ stun lock ตอนถ้า สังเกตดีๆเนี่ย เวลาพวกเอ่อ technical หรือพวก heavy เวลามันยิงปืนกลใส่ไอ้พวก เอ ไอ ครับ มันจะหยุดอยู่กับที่เลย มันจะ มันจะตายตายคาอยู่ตรงนั้นเลย พูดง่ายๆ อ่าก็คือเขาจะ ทำให้มันไม่ stun lock มากขึ้นมากขนาดนั้นนะฮะ ต่อไปครับก็คือความแม่นของศัตรูที่ยิงปืนลดลงไปนะฮะ เพราะว่า <laughs> มันบางทีแม่งยิงโคตรแม่นเลยเหี้ยอ่าก็อันเนี้ยครับ ต่อไปครับ Hormagaunt กับ Tzaangor นะครับ melee damage แทนที่จะตีปุ๊บ Hormagaunt นี่คือแมงกิกี้นะครับ แล้วก็ Tzaangor ก็คือไอตัวกิกี้ของ Thousand Sons ตัวพวกนั้นเนี่ยบางทีแม่งตีเราทีนี่เกราะลดหายไปหนึ่งเลย ถูกไหมอ่าตอนนี้ครับเขาจะ ลดลงมาแบบนิดหนึ่งแทน ก็คือสามารถทำให้เราแบบมีชีวิต ที่ดีขึ้นนะครับ ต่อไปครับ Zoanthrope ครับเป็นเอ่อมันจะมันจะแก้ Zoanthrope หน่อยหนึ่งคือลด damage ครับ จากตอนที่มันร้องนะฮะ จาก สิบเอ็ด ไปเหลือ แปด <laughs> ซึ่งจริงๆ เวลามันร้อง <laughs> เหี้ยโคตรโคตรเจ็บอะเออเป็นตัวที่ผมว่าสู้ลำบากที่สุดแล้วฮะ อ่าแล้วก็เวลามันอ่าร้องแล้วมันมีไอ้ตัวสีเขียวๆวิ่งออกมารอบตัวใช่ไหมตัวนั้นเนี่ย มันจะ ลดจาก ห้าสิบ เมตร ไปเหลือ สี่สิบ เมตรนะครับ ก็คือทำให้ ยิงง่ายขึ้นไหม หรือว่าก็นั่นแหละฮะ Rubric Marine นะครับ with uh, Warp Flamer ฮะตอนนี้ลด damage ของไฟนะฮะ damage ของไฟเนี่ย ตอนนี้นี่คือแบบ เมื่อก่อนนี่คือโดนทีนี่คือ โอ้ยร้องเลยอะแล้วก็คือเวลามันโดดหนีแล้วมันมารวมไฟอีกทีหนึ่งนี่คือ damage เยอะนะฮะ ตอนนี้เขาลดลง damage ลงมานะฮะ ว่าลดจาก สี่ เป็น สอง คือครึ่งหนึ่งเลยฮะ แล้วก็ทำให้มัน teleport น้อยลงครับ คือแล้วก็ ลด health ลงมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ Tzaangor ที่มีโล่นะครับเอ่อ เอช พี ลดลงมาเยอะเหมือนกันนะฮะ มันเขียนว่า greatly เลยนะฮะ greatly นี่คือถือว่าเยอะเลยฮะ เอ่อ Carnifex ครับ ตอนมัน Rage นะครับ อัปเดต Carnifex เอ่อจะมาเป็นตัวที่เร็วขึ้นแล้วก็โหดขึ้น ฮะ แล้วก็เขาจะแก้บั๊กตอนที่ไอเวลามันปัก ปักหนวดแล้วยิง แล้วยิงไอ้ projectile บางทีมันยิงไม่ออกฮะคือมันคือพูดง่ายๆคือแม่งยืนโง่อยู่ตรงแบบมุมไหนมุมหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลุมลุมถึงมันอย่างนั้นนะฮะคือเขาจะทำให้มัน รู้สึกว่าเหมือนสู้ตัวอะไรดีวะเอาอย่างนี้นะฮะ Hive Tyrant นะฮะคือหัวหน้าด่านสองนะครับ เอ่อ เอช พี สูงขึ้นครับ แล้วก็จะให้ กันลูกระเบิด แล้วก็ Melta Weapon มากขึ้นโดยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นถ้าจะเอา Melta เข้าไปยิงเนี่ย ก็คือ Damage ก็จะหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ผมก็คิดว่าเป็นจุดดีเหมือนกัน เพราะว่า มันไม่ควรจะง่ายทุกอันมากกว่าก็ เอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าจะไปลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาถึง customization กันครับ icon color นะฮะ คือเขาก็จะเปลี่ยนสีทุกอย่างให้มันตรงกับอย่างที่ควรจะเป็นนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสีของแต่ละ chapter มากเท่าไหร่ นะฮะ ต่อไปครับ Vanguard ครับ Vanguard Relic ของข้าง ขาข้างขวา เขาจะลดจาก สามสิบหก ให้เหลือ ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ต่อไปเราสามารถปรับสีตรงขาได้นะฮะ คือเป็น ตรงขากับตรงแข้ง ใช่ไหม ตรงน่อง เออ ตรงน่องกับตรงขา มันสามารถปรับสีได้แล้วนะครับ ก็คืออันนี้เดี๋ยว ต้องไปลองแต่งตัวกันใหม่ดู ต่อไปครับ เราจะพูดถึงแผนที่นะฮะ ก็คือเขาก็ เขาก็แก้บางบางส่วนที่จะให้คนไม่สามารถไปบางจุดได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือจุดไหน ไม่เคยมีปัญหานะฮะ ส่วน minor collision issue ก็คือแบบ บางที ถ้าคนเล่น Vanguard นะฮะ บางทีเวลาจะ ยิงดีดเข้าไปหาศัตรูนะฮะ แล้วไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วคือคล้ายๆเหมือน อ้าวเชี่ยแม่งชนเพื่อนแล้วมันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือเป็น เป็น collision issue แบบนั้นนะเขาก็จะแก้จุดนั้น หรือว่าจะกลิ้งไปแล้วก็จะไปติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปนะครับ เขาแก้ Helldrake นะฮะ Helldrake ในด่านสี่ Helldrake ในด่านสี่เนี่ยเวลามันพ่นไฟเขาปรับ ปรับ ตอนที่เราต้องวิ่งหนีไฟฮะ เขาจะปรับให้มัน เปลี่ยนเวลา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อกี้เล่นมามันก็ รู้สึกวิ่งไปสบายขึ้นนิดนึง แล้วก็แก้ try สามารถเข้าไปหาจากใน Armory ได้นะฮะ ในที่แต่งตัวนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี่ฮะ หลายๆ คนอาจจะเจ็บปวดมาก เป็น general fix นะครับ ก็คือบั๊กเวลา เปลี่ยน loadout ใน operation แล้วสำหรับ Bulwark และ Heavy ก็จะได้รีเลือดคืน ถูกไหมฮะ ตอนนี้เขาแก้แล้วนะฮะ พอไปเล่น Bulwark เมื่อกี้รีเลือดไม่ได้นี่เริ่มเครียดนิดนึงฮะ ต่อไปฮะ เพิ่ม jump pack ให้มัน ให้มัน response ดีขึ้น ฮะ issue in trial trial นะฮะ ก็คือบาง trial เวลาเข้าไปแล้วบางทีเอ่อมันค้างอยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็เล่นก็ก็เดินวนอยู่ในนั้นทำอะไรไม่ได้ อันนั้นนี่คือผมเคยเจอมาแล้วนะฮะ แก้บั๊กตรงที่ว่าบางทีฮะ บางทีเวลาเรา execute เสร็จแล้ว แล้วคือแบบ เฮ้ยเฮียเดินไม่ได้อะไรเงี้ย เราจะค้างอยู่กับที่อยู่สักแป๊บหนึ่งแมลงไอ้ไอ้พวกเอ่อ Terminid มันมันก็จะมองเอ่อมันมันก็จะมามองตัวเรา <laughs> แบบเฮ้ยมึงทำอะไรอะไรเงี้ยคือคืออันนี้ผมเกิดขึ้นบ่อยมากฮะ แก้บั๊กของ Vanguard Adrenaline Rush นะฮะ Perk Description โชว์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่แต่จริงๆแล้วมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เอ่อผมยังไม่ได้ดูเลยว่าไอ้มันเขียนว่า หนึ่ง หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือเป็น perk ที่ดีอยู่นะฮะเอ่อแก้ไอตัว announce ในเอ่อ พี วี พี นะครับ แก้วิธีเอ่อทำ dupe ลูกกระสุนนะฮะ ก็คือสลับปืนสลับปืนแล้วก็จะได้ลูกกระสุนไม่มีวันหมด อันนี้ถ้าใครยังไม่เคยลองก็เขาแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แก้ตอนที่ Vanguard ดีดตัวเข้าไปแล้วบางทีมันขัดกับติดมุมอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วมันก็จะ cancel ไอตัว Vanguard นะฮะ แก้ปัญหาของ Tactical นะครับว่า Emperor Vengeance ไม่ work กับ Plasma Incinerator คือปืน Plasma นะครับ แก้เลือดขาวคือตอนนี้ถ้าเรามีเลือดขาวเนี่ย ก็คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะยิงยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆ ภายใน ห้า วิอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือเราจะได้เลือดขาวกลับมาเต็ม เอ้ยเรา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 จะได้เลือดกลับมาเต็มเลย ใช่ไหมฮะ ตอนนี้มันจะ restore แค่มากสุดคือแค่เลือดขาวนะฮะ เรามีเลือดขาวเท่าไหร่เราเราทำ damage มันก็จะได้เลือดขาวคืนเท่านั้น โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ฮะ ก็เป็น patch ที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวของ Space Marine สอง แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ย คือมันเพิ่มขึ้นมาทำให้มันน่าเล่นมากขึ้นนะฮะส่วนยังไงก็คอมเมนต์ลงมาว่าชอบตรงไหนมากที่สุด หรือว่ามีอะไรที่ผมได้ผิดพลาดในการแปลนิด ๆ หน่อย ๆ นะฮะ ก็คือคอมเมนต์ลงมาครับ ยังไงก็เราเจอกันครั้งต่อไป